แซลมอน แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะ นะ ยกโทษให้แม่นะ ฮะหายโกรธแม่ยัง ฮะ อยู่ดีก็โกรธ โกรธไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะไหนแม่ทำเหมือนที่ปู่บอกแล้วอ่ะ อ๋อแซลมอนแม่ขอโทษ แม่ขอโทษ ทำไมล่ะ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษไงล่ะ แซลมอน แม่ขอโทษ ดีกันยัง ดีกันยังเนี่ย แม่ทำแบบที่ปู่บอกเนี่ย ลูบขาเนี่ย ดีกันยัง ดีกันยัง แซลมอนลูกแม่ แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษ ยังไง ยังไงแซลมอน แซลมอน แซลมอนแม่ขอโทษ หืม แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษลูกแม่ พ่อดูมัน แซลมอน แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
มันก็ไปดุมันทำไม
แม่ผิดอะไร แม่ซื้อทรายซื้ออาหารเปียกรอย่อกานินให้แซลมอนกินเนี่ยแซลมอนทำกับแม่อย่างนี้ได้ไง
อืม
เอะอะไรก็งอน เอะอะไรก็งอน งอนไม่รู้เรื่อง
ทำไมงอนงอน
งอนอยู่นั่นแน่ร้องก็ร้องแอะร้องแอะ อุ้มก็ไม่ได้
อืม ทำไม
แม่ทำอะไรกับแซลมอนก็ไม่ได้เลย
ทำไมลูกทำไมอ่ะหืมทำไมเป็นอะไร
รังเกียจเดียฉันกูปานนี้
หืมเป็นไร
กูก็ซื้อข้าวให้มึงกินนะแซลมอน
ฮะ มันก็ไปอยู่เล็กๆไง
มึงจะมามองหน้าอย่างนี้
อ่าไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร นะมันใจน้อยนะฮะขาอ่อนแล้วขาอ่อนแล้ว นะไม่ว่ากันนะลูกเนาะ
อยู่กับปูไปเลย
อืม